คลิปนี้ความยาว สี่ นาทีดูให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ วันนี้นะคะมีหนึ่งคันค่ะ จริงๆอ่ะคันนี้ไม่ทันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่หลุดจองมาค่ะสำหรับ Toyota FORTUNER สองจุดแปด GR Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวมุกนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเนาะของ Fortuner เลยนะคะ ออกป้ายแดงอยู่ที่ล้านแปดแสนหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ แต่มาซื้อกับฝนประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะมากๆแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ วารันตีศูนย์นะคะ ยังเหลืออีก สาม ปีนะคะ หรือประมาณ ห้าหมื่น กิโลค่ะ Fortuner เครื่อง สองพันแปด นะคะ ขับ สี่ โฟร์ wheel ด้วยนะคะ คันนี้เนาะ นี่พลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ ก็ถ้าเป็นรุ่น จี อาร์ Sport เนี่ย ก็คือของแต่งเขาไม่ว่าจะเป็นพรมเป็นอะไรเป็นปุ่มสตาร์ทอะไรพวกนี้จะเป็นคำว่า จี อาร์ หมดเลยเนาะ เออ แล้วก็ตรงพวงมาลัยด้วยนะคะ ครบทุกอย่างจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Wireless Charger Push Start เนาะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่คันนี้แค่ไม่มีซันรูฟอย่างเดียวนะคะ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะคะ เบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้า แปด จุดค่ะ แล้วที่เห็นเบาะเป็นแบบนี้มันเป็นหนังบวกหนังกลับนะคะ เบาะไม่ได้เป็นคราบไม่ได้เป็นรอยอะไรนะ ที่ชาร์จมีรอบคันค่ะ ข้างหน้า สาม ข้างหลัง เอ้ย ข้างหน้า สอง ข้างหลัง สาม แล้วก็แถว สาม อีก สอง นะคะ ก็เนาะสภาพสวยเดิมทุกจุดนะคะ เซลล์ฝนรับประกันเหมือนเดิมค่ะ ใครอย่ามาบูลลี่เบาะนะคะ มันเป็นหนังกลับเนาะ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยเป็น เจ บี แอล รอบคันนะคะ แล้วทำไมกล้องไม่โฟกัสล่ะเนี่ยเนาะ เป็น เจ บี แอล รอบคันนะคะ ปาพาไปดูด้านหลังค่ะ กุญแจ จี อาร์ นะคะ เปิดท้ายด้วยหลายจุดมากนะคะ เดี๋ยวฝนเปิดที่รีโมทให้นะคะ ก็เป็นประตูไฟฟ้านะคะสำหรับ Fortuner คันนี้เบาะแถวสามเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมือนเขาไม่ได้ใช้มาเลยดีกว่าเนาะ แล้วก็ Fortuner ยังเหมือนเดิมนะคะ เบาะแขวนเหมือนเดิมนะคะ สภาพผ่านการใช้งานน้อยมาก ลำโพงเขามีหลายจุดมากเลยนะคะ อันนี้ลำโพงประตูหลังยังมีเลยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือการเปิดท้ายรถนะคะ ก็จะเป็นแบบเตะเท้าได้ แต่เมื่อกี้ฝนเปิดไม่ได้ ฝนไม่รู้ว่ามันมุมซ้ายมุมขวาเนาะ ฝนก็เลยเลือกเอ่อเปิดจากกุญแจนะคะ ก็เนาะ เดี๋ยวฝนพาไปดูห้องเครื่องค่ะว่าสวยเดิมไหมนะคะ เครื่องเดิมทุกจุด เซลล์ฝนรับประกันเอาหัวเป็นประกันเลยนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับทั้งสองฝั่งนะคะ ก่อนส่งมอบเหมือนเดิมค่ะ เซลล์ฝนเช็คให้ทั้งหมดนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยวารันตีศูนย์ยังเหลืออยู่เนาะ แต่เนี่ยแค่อีกนิดนึงเนี่ยทำไมไม่ให้มานะ เป็นแบบว่าทำไม Fortuner ตัวท็อปแล้วนะ ไม่ทำโช้คฝากระโปรงเหมือน Camry เนาะ มันยังแบบเปิดต้องแล้วมันหนักมากทุกคนอ่ะฝนพาไปดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อย นะคะ ไมล์แท้ประวัติเช็คศูนย์เนาะแต่ตัวฝนอะตื่นเต้นกับกล้องหลังอะขนาดเป็นเบนซ์ บี เอ็ม นะ ไม่แน่ใจเบนซ์ บี เอ็ม ใหม่ๆจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยดูดิมันมันมันแบบว่าปรับได้หลายแบบมากเลยนะว่าด้านข้างเนาะแล้วก็เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรสามมิติอะเออมันแบบชัดเหมือนจริงมากๆนะ แล้วมันไม่ได้มีแค่กล้องหลังนะทุกคนมันเป็นกล้องหน้าด้วยก็คือแบบเออฝนลองขับแล้วฝนก็ว้าวในจุดดีมากเลยนะอู้ฉันตื่นเต้นนะว่ามันชัดปกติอะฝนเป็นคนขับรถอะฝนจะไม่ค่อยเวลาถอยหรืออะไรฝนจะไม่ค่อยมองกล้องหลังเพราะว่าเหมือนคนโบราณอะขับรถแล้วก็แบบเออฉันมองจากกระจกฉันชัดเจนกว่าแต่คันนี้ฝนว่าพอมองจากแบบกล้องหลังแล้วมันเออมันมันมันชัดอะมันไม่ไม่หลอกตานะคะโอ้ยจะจบคลิปแล้วยังไม่ได้พูดถึงราคาเลยถูกกว่าป้ายแดง สี่แสนนะคะคันนี้ฝนให้ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทใครหา FORTUNER คันนี้อยู่ขับสี่เข้ามาดูรถก่อนได้นะคะที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะถนนกัลปพฤกษ์บางแคเข้ามาหาเซลล์ฝนได้เลยค่ะเซลล์ฝนอยู่ทุกวันเตรียมรถให้ลูกค้าดูได้ทุกวันเลยค่ะ หรือถ้าอยู่ไกลเปิดเป็นวิดีโอคอลได้นะคะ